เขียนคิวอีก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ลอยยังหนาลอย
ตอนนี้กำลังแต่งโตวให้เจ้าบ่าวอยู่ สร้างแต่งหน้ากันจ้างมาแบบอัตโนมัติเลยอีแม่สอนสร้างแต่งหน้าอาวัดจ้างมาแบบ
มีแม่
สร้างแต่งหน้าที่โตพี่น้องเอ้ย
ตัวอีกครั้ง
หาโอ๊ตซะเยอะสิได้เห็นคนงามกันเลย
สร้างฟรีบ่
เทิงทางเทิงลูกทางเทิง
ทำงานเท่าใดวะหลังแต่งหน้า
เอกจากจ้างบ่
มือละวันวันละมือ
โอเค
หาตกรถแล้วบัดนี้ใส่ได้ไหมเฮาน่ะ
ปิดมาดูเข็ม
เออ
อืมสูตรพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าว
คือบางละจัน
บางพระจันทร์หนึ่งสองแนมมาดู
สวรรค์บนล่างเอาเลย
แนมมาดู
เจ้าบ่าวพร้อมจะออกรบ
เข็มเข็มแนมมาดูเข็มหนึ่งสองโอเค
ไป
เขาให้ไปละบ่เดี๋ยวนี้นะ
ถอดถอดถอดใกล้เติบได้ยังเขานะ
บ่
เก้าโมงแล้ว
พระเจ้าให้ไปละบ่
ถามเขาดูจะเช้าแต่งตัวแล้วหรือเปล่า
เก้าโมงเลย
เขาพร้อมหรือยัง
แน่มาดูเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวพร้อมแล้ว
เฮ้ยเจ้าขอไปยืน
พร้อมจะออกลุยนั่งบนหลัง
ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องมาส่งเคยกันนุโอ้ย ลูกสาวน่ะนะบัวดึงออกให้แน่ห่างน่ะนะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยหมู่คู่มาเต็มเลยหมดนี่รถขนาดอ้าอยู่บ้านดงมะเงี้ยวผมยังได้มา เฮ้อข้าเจ้าให้ไปล่ะบ่เดี๋ยวนี้เจ้าสาวยังแต่งหน้าบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยปั้นน่ะว่าอ้อปั้นน่ะเร่งทั้งเจ้าบ่าว ผู้ฟ้าวกับฟ้าวจนขี่บ่สุด เอาสิไปอาบน้ำเขาโทษน้ำว่าสิออกแล้วสันน้ำก็บ่ได้อาบ เจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย
ก็ขึ้นเทมนะวิววิวตะบาน
อืม
วิวแบบแสนเลย
สีสุด
เสียเสีย
สีเผาคนหั่นแหละ
เสียอะไรลำไปน้อย
กินหมักท่านถาบ่
บ่ได้อยากคือได้ดินะนี่
อืมอันอ้ายเจ้ากับถอนให้เจ้าบ่าวใส่ดูแว่นตาน่ะ เอาไปใส่ให้เจ้าบ่าวดูป่านนี้ บุ้ยปาโทโก้ปันพี่สังบานนี่
ไปในการเฮ็ดด้วยเด้อ ทางเขา
คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
มืดบ่กันแดด
เห็นยังเป็นยังไว้ทางนี้
ซื้อมาจากเยาวราชทองเยาวราช
บ่ได้ใส่มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าใส่มันสิใส่
ทำกันจับลายก็บ่ได้พี่น้องสีมันหลอน
อันนี้บ่เป็นข้ามบ่นี่
อันนั้นก็ค่ำคือกัน
โอ้ยมันหนักไหน โอ้โห ซองซื้อไว้เลย
รถจักรก็สามสี่คันพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งต้นแห่เข้าไปเนาะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อย เฮาเขามาก่อน เขามาก็ยืนอยู่ปานขา สรุปสละอาบอยู่ เขาเจ้า เขาเจ้าบ่เชิญเขาตู <laughs> บ่าวผู้ไทยหัวยุ่มๆนี่ <laughs> ก็จะบ่เชิญเขาตู
ไม่เคยมานี่เจ้ารับผิดชอบจังได๋นี่
หาผิดชอบ
เป็นเนาะ
เห็นแต่เคยบันนี้แต่บ่แม่นเคยในงาน
บ่แม่นในงานไหน
อืม
มากินมากิน
เออมากินซื่อ
แต่งหน้าแล้วใส่สูทใส่ดาบดอก
ๆอืม อันเจ้าสาวน่ะเจ้าคือบ่ใส่ให้แน่อ้าย
คนก็เต็มห้องอยู่
อื่นๆอยู่
ได้เหยียบเต็มมีดมายันบ่ทัน
แล้วเบิ่งเด้อ้ายเหยียบขี้ฝุ่นไงกุ้มกุ๊กมา
แก่เขาบอก
กำลังแห่เคยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
เออจะจอยเรา
ก็จะเอาไม้ตันเจ้ามาที่เอาไม้ไปตันนี่เอาไม้อันนี้หาเอลดิเจ้าออกเอลงาม
จับบ้าจับข้าวมาพักก็ได้เออ
เอาใส่ใส่
เออสั่งได้เขาพักกันก็ได้เด้อ
อันนี้ใส่แล้วก็สิบูเขาแล้วเอาไม้
เอา
ไม่หัวมาตันใส่ใส่
เอาพักก็ได้จ้า เออเอาให้เป็นหลักก็ได้จ้า เคยมากพี่น้อง
โอ้ยอันผู้กั้งจ้องให้เคยได้กะกั้งมาถือกนะเด้อ
จ้องกันน้อยกันเนาะ
การพามน้ำเนื้อพามก็ฮอดนะ
อืม ตอนตอนไป
เย็น
เจ้าบ่ได้ลาดเจ้าก็สิอยากได้ซองบ่
บ่เว้ากันแล้วเด้
ไม่คอยยังเพี้ยวเราก็ต้องเพี้ยว
เอาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เอาเข้าไปคุณก่อนดิ
เข้าห้องก่อนติ
เอาหนึ่ง มาเบิ่งเด้อเจ้าสาวเจ้าบ่าวน่ะสมกันนะ ทางนี้ทางนี้ พอจะเป็นนะ การเจ้าตาเจ้าบ่
เออใส่ก็ไว้
ถ่ายรูปพี่
เอาไปใส่ถาแล้ว เจ้าบ่าวเปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
ขอบ่เห็นนี่
แน่มาดู เหลื่อมว่ะ
เหลื่อมมา
เหลื่อมหน้าต่าง ปิดปิดเข้ามาให้หน่อย
เออ ว่าเห็นได้ต่อมานี้
เอาออกว่าป่ะนี่ เอา <laughs> อิ้วเขามาเต็มห้องบ่มีไผฮู้พี่น้องเอ้ยว่ะ
มืดโพด
จางจังได
งามมาดิพี่น้องนี่นะก่อนเลยจ้ะนั่นแล้วมีแต่เล็กมีแต่เล็ก
หมอเฒ่าแก่ สิให้เขาเห็นอะไรนี่
อันนั่ง
บ่แม่นมาฮอดแล้วบ่ฮู้แนวเฮ็ด อัน เจ้าภาพถ้าเข้าอ่ะสั่งให้เข้าโคมกันโลดว่าซั่น
อ้าว
มองมันจบโลด
ส่งตัวเขาห้อง
อ่า
ห้องไปพักกันนั่งอยู่บ่
ผมแม่นเอาตัวไหนบอกมาสิ วันนี้เอาหน้าแต่งค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้องกันถาเป็นยัง
อย่า
นี่ นี่
อยู่ออก
จะว่านี่เปิดหน้าต่างไหมเปิดหน้าต่างออกไหมเปิดออกก็ซ้อมน่ะ มันมืด
ให้หอมก่อนให้กับหอม
ว่าจะว่าแล้วเฮ้ยเออ
ห้าสี่สองสามหนึ่งซุปเอาแม่
เตรียมตัวเด้อเตรียมตัว
ห้ามให้แพ้เขา ห้ามให้แพ้เขา
เตรียมแคป
กอดน้ำเดือหอมนะ
เออ
วัดวัดเอาตัวนั้นออกอีกมันมืด
หน้าต่างมันเออ
เอาหอม
เอาน้ำน้ำย่อมแพ้ตินะ เรียกสตา จำลายๆแล้วมันจังเพชรเออนั่นแหละ
เอาเอา
มันถือกอยู่บ่นี่
ก้มเข้ามา
เดี๋ยวว่าแขก
ข้างค่อยข้างใดเขามี
ข้างซ้ายขวา
ใช่ครัว
ผู้หญิงกับซ้ายซ้ายกับขวา
ครัวทางใต้บ่
เออ อ่าหนึ่งสองสามโอ้ยจะสามมาถือบางทีกลายบาทนี่
ตัวนักข่าว เต็มหรอ นี่แหละดาราแต่งงานก็ต้องมีนักข่าวเยอะ
เอาไปว่าอยู่แถวบ้านนี้
เอาอิหยังไต่แล้วแล้วผัดอันนั้น เออยังสีอ่านอันนั้นอยู่
เหตุได้สู่ขอบ่าวสาว เพื่อเอากันเป็นคู่เมียตามเฮ็ดตามมือของมือนี้ระวังเท่าดาว สังแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนสองปี พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อาชีพเป็นนางสัตว์เล่า สัตว์เผ่าละลุ่มศาสนาพุทธและนางงาม วันทอง